วันนี้หนูจะมาให้ปู่เอาแบตรถไฟฟ้าออก ปู่ชื่อนายเลื่อนนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ตอนนี้ต้องดูแลกับผู้ใหญ่ด้วย
อ๋อต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้อันตราย
เพราะว่ามันอันตราย อ๋อ
เราเผลอไฟช็อตได้ มีก้อน ตัวนั้นคือแบตรถไฟฟ้านะคะ ก้อนนี้เก่าแล้วค่ะ
อืม
ตอนนี้ ปู่กำลังช่วย
จ้า กูไขตัวนี้ออก
โอ๊ย
เออ
ออกมาแล้วค่ะตอนนี้ยากอยู่นะคะ
จ้า
แล้วปู่จะจำได้ไหมว่าตรงไหนใส่ตรงไหน
ได้
ต้องถ่ายไว้ให้ปู่ก่อนไหม
ได้จ้า
ค่ะ เราต้องทำไม่ให้ปู่ก่อน ปู่แล้วค่อยรู้ นะ
เอาตัวนี้ออกแล้วตัวไหนมาเสือก่อน
โอเค เอาตัวนี้ออกก่อน
จ้า
จึ๊บโอ๊ย
อ๋อปู่จะใส่ทีละก้อนเหรอ
จ้า
ใช่ จึ๊บ ดึงออกยังไม่ได้ค่ะ ตอนนี้
ถ้าไม่คว่ำนี่มันไม่ออกมั้ง
อึ๊บอึ๊บ
ต้องคว่ำคว่ำคว่ำเลยมันถึงจะออกนิซ่าขยับให้ปู่คว่ำ
เดี๋ยว
ค่ะ คว่ำได้
ใช้ตัวนี้ก่อนค่ะใช้ตัวนี้ก่อนแล้วความ
ต้องไขก่อน
เหรอคะ คว่ำแล้วก็ใส่ทีละตัว แต่ต้องจำได้นะว่าอันไหนอยู่ตรงไหนคว่ำแล้วก็หงายขึ้น เถาะเทออกมาแล้วก็ค่อยหงายขึ้น
เมื่อกี้ปู่ลืมน้ำลืมไขตรงเนี้ย
จ้า
ตอนเนี้ย นี่ไงมีกี่อันหนึ่ง หนึ่งสองมีสามเอง หนึ่งสองสาม ก็เดี๋ยวไปนอนกิ้งทรายอยู่ตรงนู้นนะคะน่ะ <laughs> ตอนนี้หนูกำลังจะ
อันโจมตัวนี้ออกได้บ่ดีนะ
จบออกเลย
โจมตัวนี้ออก
เที่ยวเลยเหรอ จมเลย
อันเทออกไปเลย
แล้วความมนุษย์
เทออกไปเลยปู่
ไม่มีใครหรอก
เท่อยู่ป่ะมันยังทันได้คาดแกะหมดยันลืม
อ๋อ
ทำไมกลัวลืมล่ะ
โจมมีแพ้ไปโจมเบิ่งกันนะ
ไหน
นี่
พ่อ ตอนนี้พ่อมาช่วยหนูแล้วนะคะทุกคน
เออเอารูปมันมาเสิร์ฟ
อ๋อ แล้วก็เอาใส่ทีละลูกเหรอ
เนี่ยเอามา
ใช่
จะได้ไม่ลืมอ๋อ
ปิดทิศทาง
อ๋อจะได้ไม่ลืมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใส่ลงไป
อย่าเพิ่งแกะก่อนแกะสายออกก่อน
ต้ องแกะสายออกก่อนนะพ่อ เพราะว่าตัวเนี้ยมันติดกับตัวนี้
แล้วก็ต่อเชื่อมไว้
กูใส่ตัวนี้ก่อนค่ะ
ต้องใส่ทีละอันจะได้ไม่หลง
ค่ะค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างใช่ไหมคะก็ทำได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะนิซ่า
ค่ะ ตอนนี้ เราต้องมาช่วยการร่วมมือจากไฟนะ แต่ตอนนี้เด็กจับไม่ได้ค่ะ
ยายมีเอาสายใหม่
แล้วเด็กมาทำอะไรเด็กจับไม่ได้
ก็เด็กมาดูว่า ถ้ามันเข้าล็อกหรือยัง
อ๋อมาให้กำลังใจเหรอคะ
โอ้มันเข้าแล้ว หนูเห็น
อ่า
ทำไมมันใหญ่กว่าก้อนอื่นล่ะ
ใหญ่กว่าก้อนอื่นบ่ล่ะ
ใช่เนี่ยหนูมองมาข้างหน้าก็รู้แล้ว
เออมันสูงกว่าก้อนอื่นเนาะ
ใช่
มันอันนั้นบ่อีลา
แต่มันก็น่าจะใส่ได้อยู่มั้งมันเท่ากันอยู่ก้อนใหม่เนี่ย
ก็ยังใส่ได้อยู่ ดึงยังออกยังไม่ได้นะคะ
อ่า
ตอนนี้ อันนี้อันเป็นอันใหม่ อันเก่าขี้เหร่มาก อันใหม่สวยมากเลยค่ะ ก้อน มีสีก้อนนะคะ
เออ มีสี่ก้อน
ซื้อมาในราคากี่บาทคะ
ในราคาน่ะ
2,000 บาท
2,000 บาท
ซื้อจากไหนคะ
จากในช้อปปิ้ง
ถูกต้องค่ะ
ครับ
2,000 ประมาณ2,300 ค่ะ
ต้อง เอาออกได้
โยนไม่ได้กัน
เอาออกไม่ได้ ก็ติดอยู่คาอยู่ในนี้แหละ
แล้วก้อนใหม่ไปใส่เลย
ค่ะ พ่อมาช่วยอีกคน
ใช่ เราช่วยกันกี่คนเนี่ย
อันนี้เราช่วยกัน4 คนนะคะ
<laughs> ทำไมเราช่วยกันหลายคนจังเลย
ก็ก้อนมันมี4 ก้อนไง
โอ้ คนละก้อนเหรอ
ปู่มันคนดึงออกส่วนพ่อมันคนเอาออกส่วนอนิ
พ่อเป็นคนยก เป็นคนถ่าย
ก็เป็นคนถ่ายส่วนนิซ่าก็เป็นคนมาดูว่ามันล็อกแล้วก็มาถ่ายกับอนิ
เออ เป็นคนเป็นคนพะเลว่า อันนี้ว่านะ
อะไร
เป็นคนให้กำลังใจหรือเปล่า
เป็นคนที่
ให้กำลังใจ
ไลฟ์สด
แต่หนูละหนูชอบไลฟ์สดทุกวัน
อย่าง
เอ้า ย่ามือกด วางไว้ก่อน
<chuckles> แต่ย่านี่เป็นคนบ่นเหรอ <chuckles>
ไปโรงเรียนย่าไม่บ่นแหละ
ทำไมคะ
ไปโรงเรียนอะอยู่กับคุณครูไม่ใช่อยู่กับย่า
โอ้ ถ้าอยู่บ้านล่ะ
อยู่บ้านอะ โดนย่าบ่นทุกวัน
ทำไมถึงโดนบ่นนิซ่าดื้อหรือเปล่า
ไม่ได้ดื้อแต่ดูว่าทำย่าเยอะเกินไปย่าก็เลยรำคาญแล้วก็เลยว่าเลย
<laughs>
เกิดจะมาไม่ตายยังไง
<laughs>
ยาแพงอีหลา
เอาไขออกเลยนะปู่
จ้า
ปู่มัน หนูว่า น็อตมันอาจจะติดกับตัวนั้นเอาออกก่อน
อืมจ้า
เอาน็อตออกจากตรงนั้น ไขตรงนั้น
ไปหมดโลดบัดนี้
นี่คือวิธีทำของคนที่ไม่ใช่ช่างใช่ไหมนิซ่า
ค่ะ ต้องซื้อก้อนอันนั้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
เอ๊ะ อะไรอ่ะยาใครอ่ะ
โอเค เราเปลี่ยนกันหมดแล้ว เรามาเจอกันที่ EP 2เนาะ
ค่ะ บ๊ายบาย